สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ต่ายสายเกษตรนะคะมื้อนี้นะคะแม่ต่ายขออนุญาตนะคะ มาแนะนำนะคะ ข้าวโพดนะคะ พันธุ์เรดชูการ์คิงนะคะ พี่น้องนะคะ ข้าวโพดพันธุ์เรดชูการ์คิงนะคะ เป็นข้าวโพดหวาน แต่สามารถกินดิบได้นะคะ พี่น้องกินสดได้เลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ของศรแดงนะคะ ข้าวโพดพันธุ์เรดชูการ์คิงนะคะ ซองหนึ่งนะคะจะมีประมาณยี่สิบเม็ดนะคะ อัตราการงอกนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ พี่น้อง แต่ที่แม่ต่ายเพาะนะ ออกทุกเม็ดนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ลักษณะซองข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ พี่น้องเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะบอกวิธีการปลูก บอกวิธีการดูแลรักษาอายุการเก็บเกี่ยวไว้เรียบร้อยนะคะสำหรับพี่น้องนะคะที่ บ่เคยปลูกข้าวโพดเลย สามารถปลูกได้แบบง่ายๆนะคะ เพราะว่ารายละเอียดอยู่ข้างหลังเบิดแล้วนะคะ นะนี่ลักษณะเมล็ดนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะซองหนึ่งก็จะมีประมาณยี่สิบกว่าเม็ดนะคะ พี่น้อง
หากพี่น้องชาวเกษตร สนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์นะคะเรดชูการ์คิงนะคะ ของศรแดงนะคะ พี่น้องเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะ ใน Shopee ใน Lazada นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจศรแดงนะคะก็ได้คือกันนะคะ พี่น้อง ลองไปหามาปลูกเบิงนะคะ ข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ จะเป็นข้าวโพดหวาน แต่เราสามารถกินดิบได้นะคะ พี่น้อง ความหวานนะคะ พี่น้องหวาน สิบสี่ถึงสิบห้า บริกนะคะ คือหวานมากนะคะ รสชาติดีนะคะข้าวโพดเรดชูการ์คิงนะคะ ปลูกง่ายใหญ่ไวดูแลก็ง่ายนะคะ เพราะว่าเพิ่นทนต่อโรคต่อแมลงนะคะ การดูแลของเฮาก็จะง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลูกบริเวณใดก็ได้ คือยังแม่ต่ายนะคะแม่ต่ายเพาะใส่ถุงเพื่อที่จะปลูกลงถุงปลูกนะคะ หรือว่ากระถางนะคะสำหรับพื้นที่ที่จำกัดนะคะก็ปลูกใส่ถุงใส่กระสอบได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดสั่งซื้อได้นะคะ Lazada Shopee แล้วก็เพจศรแดงนะคะ พี่น้อง เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่แม่ต่ายขอแนะนำนะคะ อายุพันธุ์นะคะ ตอนนี้สิบวันนะคะ พี่น้อง นะคะลำต้นสีม่วงนะคะ ใบกับม่วงแบบนี้นะคะ กับพี่น้องชาวเกษตรนะคะ ที่ลองปลูกเบิ่งแล้วเนาะได้ผลแบบใดนะคะก็จังใดก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ ในเพจแม่ต่ายสายเกษตรนะคะ มื้อนี้จังใดก็ขอขอบคุณในการรับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของแม่ต่ายสายเกษตรนะคะ จังใดก็ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปหามาปลูกนะคะพี่น้อง
โอเค นี่แหละ